สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ก็มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะคะ Drgreen นะคะสำหรับวันนี้นะคะเดียก็จะมาแนะนำนะคะเป็นสินค้าของ Drgreen นะคะ วันนี้ที่นำมาเนี่ยก็ยังคงเป็นหม้อเพิ่มแรงดันไฟอัตโนมัตินะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างคือ Stabilizer นะคะ เอ วี เอส เอ วี อาร์ นะคะ หรือว่าง่ายๆหน่อยเนี่ยที่คนเข้าใจง่ายกันนะคะ ก็คือเป็นเครื่องแก้ไฟตกอัตโนมัตินะคะ วันนี้ที่จะมาแนะนำเนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น BlueBird นะคะ สิบ KVA นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าจากอินเดียแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ยังเป็นสินค้านะคะที่ขายดีนะคะ อันดับหนึ่งของอินเดียอีกด้วยนะคะ เพราะว่าอินเดียเนี่ยเขาจะเจอเรื่องเอ่อปัญหาไฟตกนะคะ เยอะมากนะคะ เพราะว่าประชากรที่ประเทศเขาเนี่ยก็คือเยอะนะคะ แล้วก็เรื่องพวกการใช้ไฟฟ้านะคะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เยอะแน่นอนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ BlueBird นะคะ สิบ KVA เนี่ยก็จะสามารถนะคะรองรับไฟตกต่ำสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็เอ่อหนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ไฟเกินเนี่ยได้ถึง สองร้อยแปดสิบ โวลต์นะคะ แล้วก็ปรับและเพิ่มไฟนะคะ อัตโนมัติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าเจอปัญหาไฟตกนะคะ หรือว่าไฟเกินไฟกระชากนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ บอกด้วยว่าไฟเข้าต่ำเกินก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ แอล โอ นะคะ หรือว่าไฟที่มาที่สูงเกินไปนะคะ ก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ เอช ไอ นะคะ หรือว่า High นั่นเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเข้าหน้าแล้งแล้วด้วยใช่ไหมคะ การใช้ไฟเนี่ยก็จะเพิ่มแล้วก็เยอะมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอยากรักษานะคะ เป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยก็คือต้องมีเป็นอุปกรณ์นะคะ เป็น เอ วี เอส เอ วี อาร์ หรือว่า Stabilizer นะคะ นอกจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพามาดูนะคะ เป็นรีวิวจากลูกค้าทางบ้านนะคะ ที่ส่งมานะคะ ก็จะมีเป็นรีวิวการใช้งานจริงนะคะ จากทั่วทุกประเทศนะคะ ถ้าเกิดใครเนี่ยสั่งซื้อไปแล้วนะคะ แล้วก็สามารถมารีวิวกับเราได้นะคะ ที่ช่องทาง Drgreen นะคะ นี่ก็จะเป็นสินค้านะคะ จากการใช้งานจริงนะคะ ไม่ว่าจะติดที่บ้านนะคะ หรือว่าใช้เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ ก็สามารถที่จะเอามารีวิวนะคะ หรือว่าพูดคุยให้กันฟังก็ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือว่าปรึกษากันก่อนก็ได้นะคะ ว่าที่บ้านเนี่ยใช้กับอะไรบ้างนะคะ กับแอร์กี่ตัว กี่ บี ที ยู นะคะ หรือว่าต้องการที่จะใช้กับปั๊มน้ำนะคะ สามารถที่จะมาปรึกษาแล้วก็สอบถามได้นะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น at sign นะคะ D R G R W E N นะคะ หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างมาก็ได้นะคะ พูดคุยแล้วก็สอบถามกันก่อนนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีหลายรุ่น มีหลายขนาด แล้วก็มีหลายเอ่อมีหลาย KVA นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ห้า เค สิบ เค หรือว่าไปจนถึงรุ่นใหญ่นะคะ ก็ฝากเป็นหม้อเพิ่มแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติของ Drgreen ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ